มานอนฟังเสียงนกกัน หมี อย่ามายุ่งกับน้อง ก็คือตอนแรกเขาอยู่ตรงโน้นพารวย พอเห็นหมาเห็น อีมันนี่แค่นั้น <laughs> เดินมาหาแม่เลยตอนแรกอยู่กับป้า เพราะว่าน่าจะกลัวมันนี่แล้วล่ะทุกคน น่าจะเห็นมันนี่แล้วกลัวมันนี่ก็เลยมาหาแม่ เดินมาหาแม่ เขาน่าจะกลัว เวลาเขากลัวเขาต้องอยู่กับเจ้าของ โอ้ตายแล้ว ทำเสียงก่อน เวลาเขากลัวเขาต้องอยู่กับเจ้าของค่ะ ถ้าอยู่กับเจ้าของเขาจะรู้สึกว่าเขาปลอดภัย นอนฟังเสียงนกกัน มา ทุกคนได้ยินเสียงนกไหมคะ ทุกคนได้ยินเสียงนกไหมคะ ทุกคนคะ ได้ยินเสียงนกไหม โอ้โอ้นอนฟังเสียงนกกัน ทุกคนได้ยินเสียงนกไหม ทุกคนได้ยินเสียงนกไหมคะ เอาหมุนหมุนหมุนเขาหมุนหรือเราหมุนนะ ทุกคนได้ยินเสียงนกไหมคะ ทุกคนได้ยินเสียงนกไหม ทุกคนได้ยินนกไหมคะ วันนี้พารวยน่าจะกลัวหมา พารวยเลยเดินมาหาแม่ พารวยน่าจะเห็นหมีอ่ะ มันนี่ อย่าไปเลย ไม่ต้องมายุ่งกับน้อง น้องกลัวนี่เห็นไหมนี่ น้องเดินมาหาเลยน้องกลัวเนี่ย หนูอยากจับนกอ่ะ เมื่อไหร่ป้าจะพาหนูกลับ แม่จะกลับก่อนหนูเด้อ แม่ขอกลับก่อน อุ้ย อะไรโดนอะไรเมื่อกี้ โอ้ตายแล้ว ไหนไม่ดู หมาหัวยุงลูกเอ้ยตายค่ะหมาหัวยุง หมาหัวยุงถือโรยบะ ไม่ดู ทุกคน สวัสดีแปดสวัสดี แป๊บนึง สวัสดี137คนค่ะ วันนี้พา ไม่สิ เราไม่ได้พาน้องมา ป้าพามา แต่ทีนี้เวลาน้องเห็นหมา น้องเห็นมันนี่ น้องก็เลยเกิดอาการกลัวพี่มันนี่ก็เลยเดินมาหา ก็คือประมาณแบบอยู่กับเจ้าของ น้องจะรู้สึกปลอดภัยกับทุกคน น้องก็เลยเดินมาหาเรา <laughs> น้องรวยเห็นหมาก็เลยเดินมา ก็คือพอเห็นหมาปุ๊บเขาก็เกิดอาการกลัวแล้วทีนี้ หนูญาติหมดลูกมาชมวิวกัน เอ้ยติ๊กทุกคนได้ยินเสียงนกไหมพารวยมาฟังเสียงนก ทุกคนคะได้ยินเสียงนกไหมคะ ทุกคนคะจะได้ยินเสียงนกไหมคะ ทอมเกม สวัสดีครับ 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 ทุกคนคะได้ยินเสียงนกไหมคะพารวยมาฟังเสียงนกค่ะ น้องรวยมาฟังเสียงนกค่ะ ไม่เอามันนี่ มันนี่อย่ามายุ่งกับน้อง มีกันคางขู่มันนี่ด้วย อยู่กับแม่ไม่ต้องกลัวแม่จะปกป้องหนูเอง <laughs> มีการดูทุกคนได้ยินเสียงมันคางขู่เขาไหมคางขู่หมา <laughs> ยังกับตัวเองตัวใหญ่ คางขู่หมาทุกคน <laughs> อินเทอร์เน็ตโอเคไหมครับ ทอมเกมครับอินเทอร์เน็ตโอเคไหมครับ หมุนติ้วติ้วเปล่าหรือว่าแตกเป็น <laughs> เสียงเสียง ปกติบ้านสวนมันจะไม่มีคลื่นนะคะทุกคนแต่เราพยายามที่จะเห็นให้เห็นถ่ายทอดสดให้เห็นบรรยากาศบ้านสวนแค่นั้นอ่ะ มันนี่ไม่เอามันนี่ไปไกลๆน้อง น้องกลัวนี่เห็นไหมนี่ น้องกลัวน้องกลัว รู้ไหมคะน้องกลัวค่ะ คางฮือ น้องกลัวน้องกลัวอ่ะเรามานอนเรามานอนฟังเสียงนกกันค่ะทุกคนค่ะข้างหลังนี่แบบจะมีนกนานาชนิด เยอะแยะมากมาย เราฟังเสียงนกกัน เดี๋ยวทุกคนทุกคนเดี๋ยวอ่ะกระทึกมาทางนี้กระทึกมาทางนี้ได้อยู่ ทุกคนเราฟังเสียงนกกันแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อนอันนี้คือมุมโปรด มุมโปรดปรานเวลามาบ้านสวนนะคะ ทุกคนอุ้ย โอ้โหปวดเข่าอยู่ไหมคะ อันนี้คือมุมโปรดปรานโอ้ยตายเราจะตกเปกันนะคนทั้งแมว อันนี้คือมุมโปรดปรานเวลาที่เรามาบ้านสวน เราจะมานอนมุมนี้ เพื่อที่จะมาส่องนกค่ะทุกคนส่องนกนะเอาไกวเปหน่อยเอ้ยเพิ่งไกวเปหน่อยลูก ไกวเปหน่อยลูกไกวเปหน่อยอ่ะหนึ่งสองสาม ไกวเปอ่ะไกวเปหน่อยไกวเปหน่อย อ่ะไกวเปหน่อยทุกคน ขนาดไม่ไกวภาพยังไม่ชัดเอาโทรศัพท์ไปไหนแล้ว อ่ะ ถ้าไกวเปนี่ไม่เหลือ <laughs> โอเคได้อยู่ชัด ภาพชัดอยู่ภาพชัดอยู่ ภาพชัดอยู่ ถือว่าภาพโอเคนะ <laughs> สวัสดีสวัสดี สวัสดี176คนค่ะใครเข้ามาแล้วกด sub ให้เราหน่อยนะคะทุกคน ใครเข้ามาแล้วช่วยกด sub ให้เราหน่อยค่ะ วันนี้เราพาน้องรวย มาฟังเสียงนก ฟังเสียงนกกับลูก โอเคหนูฟังเสียงนกค่ะ น้องรวยฟังเสียงนก ไม่ไกวดีกว่าเดี๋ยวเขาเวียนหัวกัน เดี๋ยวเขาเวียนหัวไม่ไกวดีกว่า ไม่ไกวไม่ไกว ไม่ใช่หรอกคนนี่เราเวียนหัวแล้ว คนที่นอนอยู่ในเปลนี่เราเวียนหัวแล้ว กลัวแหละกลัวมันนี่ เรื่องของเรื่องคือน่าจะกลัวหมาถึงได้มาเกาะติดแม่อย่างนี้ ปกติไม่ยอมให้อุ้มนะทุกคนนะ ปกติเขาไม่ค่อยให้อุ้มนะ ปกติเขาไม่ค่อยให้อุ้มนะคะ ทุกคนแต่อันนี้น่าจะกลัวหมา น่าจะกลัวหมาถึงได้แบบ ถึงได้มาเกาะติดเราอย่างนี้เขาน่าจะกลัวหมาค่ะทุกคน คนใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดซับให้หน่อยนะ อุ้ย อะไร โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่งค่ะ แม่ด้วย โอเค
ไปก่อนนะ ไปก่อน หาต้นไม้หน้าบ้านก่อน
ยังไง อะไรยังไงคะลูก อะไรเนี่ยแป๊บนึง 11.4เดี๋ยว เดี๋ยวนะ แป๊บนึงค่ะ งงจังแป๊บนึง ว่าไงคะ ว่าไงคะว่าไงคะ ว่าไงคะ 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 ว่าไงคะลูกคะ ว่าไงคะลูกคะ ว่าไงคะว่าไงคะ ว่าไงคะว่าไงคะว่าไงคะ ว่าไงคะ เดี๋ยวอีกสัก <coughs> อุ๊ยอุ๊ยปวดขาทุกคนอุ๊ยโอ้ ปวดขาค่ะทุกคนค่ะ อ้าวว่าไงคะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง หนูกลัวเหรอหนูมาหาแม่เนี่ยเขาน่าจะกลัวหมาอย่างที่บอกอุ้ยเขาน่าจะกลัวหมาค่ะทุกคนเขาเลยมาหาเรานี่ หมี มันนี่ มันจะมีหมาตัวหนึ่งเนี่ย แต่หมาตัวนั้นมันโดนล่ามไว้อยู่ <laughs> แต่มันเอาก็ขึ้นใหม่ไง ขึ้นใหม่ไง น่ารักไหม รวยบอกรวยน่ารักไหมคะทุกคนคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สัก15 นาที อุ๊ยอุ๊ย หมีหมีหมี หมี หมี หมีอย่ามายุ่งกับน้อง เขากลัว ตัวนี้ชื่ออะไรก็พารวยไง ป้าเอามาบ้านสวนด้วย แล้วทีเนี้ย เขาน่าจะเห็นหมาเขาเลยกลัวเขาเลยเดินมาหา เพราะว่าถ้าเขาอยู่กับเจ้าของเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาปลอดภัยไงเวลาเขาอยู่กับเจ้าของอ่ะ ป้าเอามาไลฟ์สดที่สวนด้วย พารวยพารวย <coughs> แต่เขาเห็นหมาปุ๊บเขาก็เลยเดินมาหา เขาน่าจะกลัวหมา น้องรวยกลัวหมาค่ะทุกคนน้องรวยเดินมาหา ไม่อยู่กับป้าละป้าไลฟ์สดอยู่ทิ้งป้าเฉยเลย เอาไม่ไปนะอีหมีนะนู่นนู่นนู่นมันนี่อ่ะมันนี่กลัวมันนี่กลัวมันนี่กลัวมันนี่ กลัวมันนี่นะคะกลัวมันนี่นะคะ เอามองกล้องกับทุกคนก่อนสวัสดี36คนค่ะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดซับให้หนูหน่อยนะคะ อยากเจอหนูอยากเจอหนูอยากเห็นหนูกดซับให้หนูหน่อยค่ะหนูชื่อพารวยค่ะ หนูมาเที่ยวบ้านสวนค่ะ อุ้ยอุ้ยดูสิลูกอะไรเนี่ยอะไรโอ้ดูสิ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวลงไปนะลงไปนะลงไปไม่ได้เลยนะแป๊บนึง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 ดูแม่ดูหัว โอ้มันนี่เห็นมันนี่อย่ามายุ่งกับน้องถ้าเราสลับกล้องข้างหลังเดี๋ยวเราจะสลับกล้องให้หลังดูข้างหลังดูมันนี่นะคะทุกคน มันนี่มันมาอยู่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง มันนี่อย่ามายุ่งกับน้องบอกอุ๊บ สลับกล้องก่อน กลับมาหาตัวเองอีก ทุกคนเห็นมันนี่ไหม ไม่อยากจะขยับมุมกล้องสักเท่าไหร่ เพราะว่าขยับปุ๊บเนี่ย เห็นมันนี่ยังนี่ไง ขยับปุ๊บกลัวคลื่นไม่ชัดอีก อะไรอิจฉาแมว เนี่ยมันนี่มันอยู่ตรงนี้น้องรวยเลยกลัวอันนี้คือตัวที่ดุที่สุด พันเชือกละเดี๋ยวสักพักหนึ่งสักพักหนึ่ง นี่คือตัวที่ดุที่สุดทุกคน อยู่กับเงินมาพาเฮงไม่ได้นะเพราะว่าอะไร ก็คือหลุดปุ๊บกระโดดกัดเข้าทันทีเลย ก็เลยเวลาไอ้นี่ก็เลยต้องได้อยู่เดี่ยวๆโดดๆเดี่ยวๆเดียวดาย ว่าไงคะลูกขา เอาป้ามาไปหาป้าเลยไหมไหนป้าอยู่ไหน ป้า จะปล่อยรวยไปหาแล้วนี่ อุ้ยอุ้ยไปหาป้าเด้อไปเอาจะไปไหมอ่ะเอาไปหาป้าเร็วไปหาป้าวิ่งวิ่งไปหาป้า ไปเร็ว อย่าไปทางมันนี่นะ ปล่อยไปละ <coughs> ปล่อยไปแล้วแต่ยังอยู่ตรงนี้ ไปป้ามารับไปหน่อยไม่กล้าเดินเลยกลัวหมานี่ นั่น ไม่กล้าไปค่ะทุกคนกลัวหมาค่ะ
มานี่มา
ไปหาป้าไป ไม่กล้าไปแล้วกลัวหมาแล้วทุกคน ถ้าเราขยับมุมกล้องให้เห็นเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย ฮะ เดี๋ยวขยับมุมกล้องมันจะชัดไหม กลัวมันไม่ชัดอ่ะ ขยับมุมกล้องให้เห็นพารวยเนี่ย เนี่ยโอ้ไม่ไปไม่ไปหนูไม่ไปหนูกลัวมันนี่หนูไม่ไปมาอยู่กับแม่เหมือนเดิม ไม่ไปแล้วแม่ กลัวมันนี่ลูกนี่มาอยู่กับแม่ เนี่ยไม่กล้าไปไม่กล้าไปไกลแม่ละกลัวละ ป้ามารับหนูหน่อย หนูไม่กล้าไป นี่การลบมันนี่โอ๊ย ทุกคนมันลบมันนี่ <laughs> มันหลบมันนี่ ป้ามารับหนูหน่อยหนูกลัว มาเอามันแม่ <laughs> ไปแล้ว มาเอามันแม่มาเอามันแม่ มันไม่กล้าไปนี่ <coughs> มีความไม่กล้าไปแล้วเอาไปเร็วไปหาป้าเร็ว เสียงอะไรดังจังเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดู ป้าเขามารับเลย
ฮะ ไป ไปกลับบ้านแล้วดีกว่า
เอาหนูมาทำไมก็ไม่รู้บอก
<laughs> bye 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 รวย bye bye นะคะทุกคน
เดี๋ยวแม่ตามไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ตามไป คนยังชัดอยู่ไหม ชัดอยู่นะ <coughs> จุดชมวิวครับ มันก็ชัดอยู่นะมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ มุมนี้ไม่ทุกคนตรงนี้มันชัดเป็นบางครั้ง ถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าลมแรงมันไม่ชัด <laughs> ขึ้นอยู่กับลมด้วยถ้าลมแรงไม่ชัดแต่ถ้าลมไม่แรงอะชัดตรงนี้ค่ะ ชัดอยู่ กี่นาทีครับ โอเคทุกคนเดี๋ยว จะกลับบ้านแล้ว ค่ะทุกคน ใครว่างๆมาเจอ บ่ายโมงครึ่ง นะคะทุกคนแต่ตอนนี้ขอกลับบ้านแล้วขอกลับบ้านก่อนเดี๋ยวลงค่ะทุกคนเดี๋ยวลงไลฟ์นะคะเพราะจะกลับบ้านแล้วค่ะ โอเคนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอลงไลฟ์ก่อนเพราะจะกลับบ้านแล้วค่ะ ไม่ถึงอีก